เต็มระบบกับรถ Ford Ranger Raptor นะครับ ใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงดีๆ ติดตั้งในรถของคุณห้ามพลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับ Ford Raptor ป้ายแดงนะครับ เรียกได้ว่าออกจากศูนย์ก็มาทำในส่วนของระบบเครื่องเสียงเลย คันนี้ติดตั้งกันแบบ Full Set นะครับลำโพงใช้เป็นของ Focal นะครับคู่หน้าใช้เป็นรุ่น K2 Power นะครับเป็น KX2 นี่นะครับเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับของ Focal คู่หลังเนี่ยเป็นแกนร่วม PC 165 SF นะครับในส่วนของ DSPM นะครับใช้เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับเป็น PXE X120 ของ Alpine นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะทำเป็นแบบ Active นะครับ ในส่วนของแอมป์ขับ sub แล้วก็ตัว sub ใช้เป็น JL เรียกได้ว่าเป็นแบบ Full Set เต็มระบบ นอกเหนือนั้นยังมี damp ทั้งคัน แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวฟองน้ำเพื่อให้รถเงียบด้วยนะครับ งานติดตั้งเป็นแบบไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับกับงานติดตั้งที่ชมไป เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าคุณภาพเสียงที่ได้ในรถคันนี้ดีแค่ไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ
You already know, you already know, and I ain't gonna stay. And I gotta go, and I gotta go. ไม่ต้องทำมันไม่รู้เพราะใครก็รู้จักฉัน Tryna keep cool เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันเราแค่ถูกใจแต่ว่าเราจะไม่ผูกพัน I like the way you move ไม่รู้อะไรจะขนาดนั้นเพราะมันคงไม่ใช่นะที่ไม่ทางให้คนของเธอไม่ได้ But if you don't mind, we can do what you already know.
เป็นไงคุณผู้ชมกับคุณภาพเสียงที่ได้รับฟังไปบอกได้เลยนะครับ ว่าใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงดีๆ ติดตั้งในรถ Ford Raptor แบบคันนี้ แนะนำเลยครับกับลำโพง Focal คันนี้เนี่ยโหเสียงดีจริงๆนะครับ รายละเอียดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ แล้วก็ sub JL ด้วยโหคุณภาพเสียงเบสเนี่ยมากันแบบนุ่มๆ ลึกๆเลย คนที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงห้ามพลาดจริงๆครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ พิมพ์ @ ตามด้วย Mirage Audio ก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ